What's up นี่ฮะสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม คือวันนี้เนี่ยผมจะมาทำความสะอาดรองเท้านะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Air Jordan วัน Lost and Found นะครับทำไมผมถึงเลือกคู่นี้มา คู่นี้เป็นคู่ที่ผมใส่ไปลุยที่มิลานอิตาลีมานะครับ คือดูในกล้องมันอาจจะดูสะอาดนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ รองเท้าใช้งานมันก็มีดำกันบ้าง มีเลอะกันบ้าง มีเหยียบนู่นเหยียบนี่ เตะนู่นเตะนี่นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ รองเท้าเลือกได้แล้ว แล้วส่วนน้ำยาทำความสะอาดล่ะ จัดชุดนี้มาให้ทุกคนดูนะครับ ตัวนี้คือ Reshoevn8 นะครับ เป็นแบรนด์แบบแบรนด์อาจารย์ผมเลย เป็นแบรนด์แรกที่ทำให้ผมได้เข้าใจว่ารองเท้าเนี่ยมันเอาใส่เครื่องซักผ้า ถ้าซักอย่างถูกวิธีมันซักได้นะครับ แบรนด์นี้เลยเป็นแบรนด์อาจารย์ผมนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆ Atmos Thailand ได้นำเข้ามาขายแล้วนะครับ Reshoevn8 ตัวนี้คือชุด Signature Shoe Cleaning นะครับ นี่ผมให้ทุกคนดูตรงนี้ Signature Shoe Cleaning นะครับ ชิ้นแรกที่เราจะเจอในชุดก็คือผ้าหรือว่าถุงซักผ้านะครับ นี่มันรูดปิดได้แบบนี้ แล้วก็โยนลงไปในถังซักได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขามีกระเป๋าตรงนี้มาให้ด้วย กระเป๋าเนี้ยทุกคนงงว่าใส่ AirPods เหรอ บ้าใส่ AirPods ก็เจ๊งนี่ครับ มันจะมี pocket นะครับ ช่องใส่กระเป๋าตรงนี้ ให้เราใส่พวกแบบว่าน้ำยาซักผ้าที่เป็นก้อนๆอ่ะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็โยนรองเท้าพร้อมกันแล้วไปปั่นซักพร้อมกันครับ อันนี้เจ๋งมาก แต่ Lost and Found คู่นี้เราจะไม่ได้ใช้ถุงซักผ้านะครับ เพราะว่าสีสีแดงบนหนัง Lost and Found เนี่ยหลุดได้นะครับ ในชุดมีอะไรอีก นี่มี Shoe Tree นะครับ ของ Reshoevn8 นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ที่ไม่ทำให้เกิดริ้วรอยบนตัวรองเท้านะครับ สีเทาขอบดำแบบนี้ น้ำยา Reshoevn8 นะ ขออนุญาตแกะเลยกัน ไหนๆก็ใช้แล้ว unbox เลยแล้วกัน อืมนะครับ แล้วก็พระเอกของเขานะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องแปรงขัด สาม ระดับนะครับ มี soft medium กับ hard นะครับ นี่กล้องนี้ด้วย นี่มี สองกล้องมาทำงาน ก็มาดู soft brush ก่อนนะครับ soft เฮ้ยแต่จับเราก็ไม่ได้นิ่มนะ มาดู medium ก่อน medium คือสีขาวนี่ สีขาวนะครับ medium นะครับ ส่วนตัวนี้คือ stiff นะครับ หรือว่า hard brush นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบขนแบบเหมือนไม้กวาดทางมะพร้าวเลย โอเค เรามา set up กันนะครับ เอาผ้าตัวนี้เนี่ย microfiber cloth เนี่ย คือถ้าเกิดใครมีผืนอื่นๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ผืนนี้รองพื้นไปแบบนี้นะครับ โต๊ะจะได้ไม่เลอะมากนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะแกะเชือกรองเท้านะครับ แกะเชือกรองเท้าแล้วก็ใส่ shoe tree ให้เรียบร้อยนะครับ เชือกรองเท้าเราจะเอาไปทำความสะอาดด้วยนะครับ จะได้กลับมาขาวใสสะอาด ใส่ shoe tree เนี่ยมันง่ายต่อการขัดนะครับ บริเวณ toe box แล้วก็ อมันจะทำให้ ไม่เกิดรอยยับด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวช่วยนะครับนี่ครับตัวดันรองเท้ากดลงไปเนี่ยครับตรงนี้ก็จะตึงๆเลย เวลาขัดเนี่ยมันก็จะมีแรงกดสู้นะครับ ลืมบอกนะครับ ก่อนที่จะเตรียมน้ำยาเนี่ยผมจะเทคนิคผมเนี่ยจะเอาแปรงนุ่มนะครับที่ยังแห้งอยู่นะครับ มาปัดทำความสะอาดฝุ่นบนตัวรองเท้าก่อนนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ ส่วนพื้นก็แปรงแข็งนะครับ ปัดเศษหินเศษดินเศษทรายออกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตทำนอกหน้าจอนะแต่มันเลอะ การเลือกแปรงของเรานะครับ ก็คือแปรงอ่อนเนี่ยใช้กับ upper นะครับ แปรงแข็งเนี่ยใช้กับพื้นนะครับ ส่วนแปรง medium brush หรือว่าแปรงกลางเนี่ยทุกคนงงกลางไว้ตรงไหนกลางทำพื้นหรือเปล่า จริงๆก็ได้นะครับ แต่กลางเนี่ยก็เอาไปใช้กับตรงที่เป็นหนังนะครับ หรือว่าเป็นคราบฝังลึกนะครับ แล้วก็ใช้แปรงที่มันแข็งขึ้น firm ขึ้นในการขัดเอาคราบออกนะครับอ่าโอเคนะ น้ำยาเนี่ยใครมี อ่าเป็นถ้วยหรือเป็นชามหรือว่าเป็น Tupperware ที่มันแบบสามารถจุ่ม ตัวแปรงลงไปได้ทั้งอันเนี่ยอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเจอกะละมังไม่ได้แฟนซีอะไรมาก อย่างที่บอกก็จุ่มจุ่มให้ได้ก็พอนะครับเออนะครับสามถึงสี่ปั๊มนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับผมชอบเอาแปรงชุบเข้าไปในน้ำเลยอ่ะขออนุญาตออกนอกเฟรมนะจะได้ไม่เกะกะแปรงนิ่มก่อนนะครับ ทำ upper ก่อนนะครับ ดูซิข้อระวังของการขัดตัว Lost and Found เนี่ยคือหนังสีแดงมันเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับขัดไปแล้ว มันจะมีคราบชมพูชมพูออกมานะครับสีมันสีฝุ่นข้างนอกชั้นนอกสุดมันหลุดมาตามความ ตามแบบความสกปรกของมันนะครับแต่มันจะไม่ได้ตกลงไปยันหนังของเรานะครับถ้าเราเช็ดออกทัน เวลานะครับอ่าขัดที่ดีคือขัดต้องฟองขึ้นแบบนี้นะครับนี่ เออแล้วก็เห็นชมพูชมพูไหมอ่าเห็นกล้องส่องเห็นชมพูชมพูไหมครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ย มาซับนะครับเก็บมันอย่างที่บอกอย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับ มันก็จะไม่มีรอยชมพู ฟองชมพูมันก็จะหายไปนะครับลิ้นก็ ผมใช้มีเดียมเน้นด้านนอกนะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็ซึมเข้ามาหาด้านในเองครับ เอาจริงตรงลิ้นน่ะไม่ได้เป็นจุดที่สกปรกเยอะเพราะว่าเรามีเชือกรองเท้า กั้นเป็นเกาะอยู่แล้วนะครับบางๆเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้ทำใช้เยอะนะครับแบบนี้ก็กำลังสวยแล้วนะมีใครอยากอยากเน้นตรงไหนก็เป็นเน้นอีกรอบหนึ่งได้นะครับอ่าผมพอใจแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ midsole แล้วก็ outsole นะครับอย่างที่บอกง่ายมากก็ใช้แปรงที่แข็งที่สุดนะครับ stiff brush นะครับตอนทำ midsole เนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าแปรงแข็งเนี่ยไปโดนพวกหนังอาจจะเป็นรอยนะครับเพราะฉะนั้น จับแล้วมองตลอดนะครับ มาถึงจุดที่ ทุกคนรอคอยนะครับจุด outsole นะครับจุดที่ยากที่สุดของผมไม่ยากเลยครับอย่างแรกคือเอาไม่ต้องเจ็บเดี๋ยวเพิ่งรีบขัดแรงนะครับ เอาน้ำยาเนี่ยไปละเลงให้มัน ให้มันเปียกก่อนนะเหมือนเราสระผมอ่ะเออเราก็ต้องทำให้ผมเราเปียกก่อน จากนั้นเนี่ยไม่ต้องแบบตะปี้ตะบันขุดแรงนะครับเอาจริงถ้าเราขัดอย่าง smart อ่ะขัดฉลาดเราก็ไม่ต้องแบบมั่วนะครับเราก็ขัดไปตามแบบ ร่องของตัวรองเท้านะครับ พวกเส้นร่องต่างๆเนี่ยอย่างจอแดนตรงนี้ก็จะมีวงกลมแล้วก็ขัดเป็นวงกลมนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็แบบเออแล้วก็แบบอย่างเงี้ยครับเกี่ยวลงไปเกี่ยวลงไปเออโอ้โห สวยงามนะครับอาจจะมีฟองติดอยู่ในนี้บ้างครับแต่เดี๋ยวตามเวลาการเวลาเดี๋ยวมันก็จะระเหยออกไปเองนะครับตัวนี้คือ Signature Shoe Cleaning นะครับราคาของมันนะครับ สองพัน บาทนะครับชุดนี้คุ้มค่ามากๆนะครับแปรงสามน้ำยาหนึ่งมี Shoe Tree นะครับตัวดันทรงมีผ้าแล้วก็มีถุงซักนะครับราคา สองพัน บาทนะครับไปซื้อได้ที่ Atmos Thailand นะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ หน้าช็อปน่าจะมีตัวจริงให้ดูสุดท้ายผมจะเอาเชือกไปจุ่มในน้ำยา ที่เหลือนะครับขัดที่เหลือแล้วก็ขยำขยำมันแล้วก็ทำเหมือนล้างมือครับเหมือนซักผ้าครับแล้วก็อันนี้ไปล้างน้ำแล้วก็ตากแห้งนะครับอ่ะเทคนิคการตากนะครับผมจะไม่ตาก นอกบ้านนะครับโดนแดดอะไรเงี้ยผมตากในบ้านแล้วก็วางให้ที่ที่มีแสงเข้านะครับเออแล้วก็เปิดพัดลมให้มันได้ครับถ้าเปิดพัดลมเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ด้านใน แห้งเร็วนะครับด้านนอกมันแห้งเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมันอยู่ในอากาศห้องที่มันถ่ายเทข้างนอกมันจะแห้งก่อนด้านในนะครับ